เลิกคิดว่าคนเห็นที่ต่างจากท่านเป็นพวกชังชาติเป็นพวกไม่หวังดีเลิกป้ายสีว่าคนที่เห็นต่างจากท่านเป็นพวกคิดร้ายต่อสถาบันหลักของชาติ ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันไม่เห็นเหตุผลใดๆเลยที่เราจะยอมรับร่างพรบฉบับนี้นอกจากเราจะต้องรื้อใหญ่แบบไม่เห็นเค้าเดิมซึ่งเราไม่สามารถทำในชั้นกรรมาธิการได้ทันแน่ๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วฉันก็เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ก็คงไม่หลงเหลือความชอบธรรมใดๆที่จะบริหารประเทศบริหารงบประมาณบริหารเศรษฐกิจต่อไปในเมื่อท่านไม่เห็นหัวประชาชนไม่เคารพประชาชนที่เป็นเจ้าของเงินงบประมาณ ฉันขอเสนอว่าอย่าหยุดแค่การปรับครม.ค่ะ ท่านควรกลับ ไปย้อนถามประชาชนอีกครั้งว่ายังต้องการให้นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันบริหารประเทศต่อไปหรือไม่ ท่านควรจะย้อนกลับไปถามประชาชนอีกครั้งว่าเขาต้องการนโยบายแบบไหนที่จะนำพาประเทศฝ่าวิกฤตครั้งนี้ออกไปได้ พรรคอื่นจะพร้อมหรือไม่พร้อมเราไม่ทราบแต่แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเราพร้อมที่จะขอมติอีกครั้งจากประชาชน ย้ำอีกครั้งนะคะว่าสิ่งที่เราอยากให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและไม่ทันใจซึ่งไม่ใช่ทันใจแต่เฉพาะพวกเรานะคะแต่ไม่ทันใจประชาชนคือตัวท่านนายกรัฐมนตรีแต่แทนที่ท่านจะตระหนักเมื่อสักครู่ท่านกลับดึงเอาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากลบเกลื่อนความผิดพลาดของท่านเอง
มันไม่สามารถจะเสร็จได้ในปีเดียวหรือสองปีหรือสามปีหรอกครับก็ทยอยดำเนินการมามันไม่ทันใจท่านหรอกครับไม่ทันใจที่จะเปลี่ยนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราได้ไม่ทันใจหรอกครับถ้าท่านจะรื้อทั้งหมดรื้อระเบียบบริหารการแผ่นดินทั้งหมดมันยังทำไม่ได้ตอนนี้หรอกครับ
ฉันคิดว่าท่านต้องปรับทัศนคตินะคะ เลิกคิดว่าคนเห็นที่ต่างจากท่านเป็นพวกชังชาติเป็นพวกไม่หวังดีเลิกป้ายสีว่าคนที่เห็นต่างจากท่านเป็นพวกคิดร้ายต่อสถาบันหลักของชาติ สิ่งที่ประชาชนรอการเปลี่ยนแปลงมาตลอดหกปีแต่ไม่ทันใจจริงๆค่ะ ก็คือตัวนายกรัฐมนตรีแล้วเราจะรอต่อไปไม่ได้แล้วถึงเวลาแล้ว ที่ท่านควรยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนค่ะ
ในส่วนของถนนเนี่ยเราก็พยายามจะทำทั้งถนนใหม่แก้ไขถนนเก่าและถนนที่มีปัญหาทั้งหมดที่ท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยต้องซ่อมมามันสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนมันสร้างสะสมมาห้าแสนกิโลเมตรมันสร้างมาตั้งเมื่อไหร่ก็ต้องหางบประมาณตรงนี้ไปดูแลตรงนี้แล้วก็ทำถนนใหม่ทำถนนที่มันทันสมัยมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่สามารถจะเสร็จได้ในปีเดียวหรือสองปีหรือสามปีหรอกครับก็ทยอยดำเนินการมามันไม่ทันใจท่านหรอกครับไม่ทันใจที่จะเปลี่ยนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราได้ไม่ทันใจหรอกครับถ้าท่านจะรื้อทั้งหมดรื้อระเบียบบริหารการแผ่นดินทั้งหมดมันยังทำไม่ได้ตอนนี้หรอกครับ